New for Speed เปิดตัว Suzuki GSX R หนึ่งพัน R R MotoGP Edition สองพันยี่สิบ ที่ประเทศญี่ปุ่น สวัสดีทุกคนนะครับที่กำลังติดตามมารับชม New for Speed ข่าวรวดข่าวเร็วต้อง New for Speed แบบนี้แหละครับ วันนี้นะครับเราจะนำเสนอ Suzuki GSX R หนึ่งพัน R R MotoGP Edition ที่เปิดตัวกันไปแล้วที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ โมเดลนี้นะครับสร้างขึ้นมาเพื่อเฉลิมฉลองวาระครบรอบ หนึ่งร้อย ปีของการก่อตั้ง Suzuki นั่นเองนะครับ การผลิตรถมอเตอร์ไซค์คันนี้นะครับ ทางผู้ผลิตได้ส่งโมเดลที่สุดพิเศษเข้าสู่ตลาดอย่างเป็นทางการที่ประเทศญี่ปุ่น โดยเจ้า Suzuki GSX R หนึ่งพัน R R MotoGP Edition รถมอเตอร์ไซค์คันนี้นะครับ เป็นรถที่อยู่ในระดับซูเปอร์ไบค์จากทางค่าย Suzuki ถึงแม้โมเดลนี้จะเป็นโมเดลพิเศษประจำปีของรุ่นที่ใหญ่ที่สุดในระดับซูเปอร์ไบค์ของทาง Suzuki แต่ทางผู้ผลิตนั้นยังคงใช้พื้นฐานเดิมจากโมเดลที่เปิดตัวในปี สองพันสิบแปด ไม่ว่าจะเป็นขุมกำลังเครื่องยนต์ขนาด เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี สี่ ลูกสูบเรียง สี่ จังหวะแบบ DOHC ระบายความร้อนด้วยระบบวาล์วแปรผัน หรือ เอส อาร์ วี วี ที ที่เป็นระบบชูโรงของโมเดลนี้ พร้อมทั้งระบบ Suzuki Easy Start System Low อาร์ พี เอ็ม Assist และระบบ เอส อี ที เอ ระบบจัดการไอเสียที่ใช้ในรถแข่ง GSX R R ของทีม Ecstar Suzuki ในรายการ MotoGP นั่นเองนะครับ โดยเจ้า GSX R หนึ่งพัน อาร์ อาร์ นั้นนับว่าเป็นตัวท็อปที่สุดในตระกูล GSX ทำให้ผู้ผลิตได้ติดตั้งอุปกรณ์ระดับสูง อย่างระบบกันสั่นสะเทือนหน้า หัวกลับ Upside Down ของแบรนด์โชว่ารุ่น บี เอฟ เอฟ และด้านหลังก็เป็นโช้คโชว่า บี เอฟ อาร์ ซี ระบบเบรกยกชุดจาก Brembo ดิสเบรกหน้าคู่ขนาด สามร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ปั๊มเบรก สี่ ลูกสูบ ระบบเบรกหลังนั้นเป็นดิสเดี่ยวขนาด สองร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ปั๊มเบรก หนึ่ง ลูกสูบ อีกทั้งยังมีการติดตั้งแกน ไอ เอ็ม ยู แบบ หก แกน ช่วยเสริมระบบอิเล็กทรอนิกส์ให้การทำงานทำได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็นระบบ Traction Control ระบบเบรก เอ บี เอส และโหมดการขับขี่ต่างๆ ความพิเศษของโมเดลนี้นั้น คือการนำเสนอลวดลายของทีม Ecstar Suzuki ที่เป็นทีมแข่งในระดับ MotoGP มาประดับไว้บนตัวรถคันนี้ สีของตัวรถนั้นเป็นสีน้ำเงินตัดด้วยบรอนซ์เงิน ซึ่งเป็นสีประจำฤดูกาลการแข่งขัน MotoGP สอ องพันยี่สิบ และเป็นสีเดียวกับรถที่ใช้แข่ง Suzuki GSX Double R ของอเล็กลินและจอห์นมิล สองนักแข่งเลือดสเปนของทีม Suzuki นั่นเองนะครับ สำหรับราคานั้นนะครับ เจ้า Suzuki GSX R หนึ่งพัน R R MotoGP Edition สองพันยี่สิบ คันนี้นะครับ ถูกตั้งราคาไว้ที่ สองล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นหกพัน เยน หรือถ้าตีเป็นเงินไทยก็อยู่ประมาณ หกแสนสี่หมื่นเก้าพันแปดร้อยแปดสิบ บาทนั่นเองนะครับ นี่คือการคาดการณ์นะฮะ การอัปเดตโมเดลนี้นะครับ เป็นการอัปเดตแบบพิเศษ และเชื่อว่าถ้ามีการนำเข้ามาในประเทศไทยนั้น น่าจะเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่มีความหวือหวาในตลาดอย่างแน่นอนนะครับ แต่ก็คงต้องรอให้วิกฤตโควิด สิบเก้า นั้นผ่านพ้นไปก่อนแล้วกันนะครับ วันนี้นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ
New for Speed.